โจซิงฉือ เรียกข้าว่าอาซิง เจาะลึกประวัติในทุกแง่มุม ทุกคนรู้จักโจซิงฉือในฐานะโคตรดาวตลก King of Comedy ที่ทำให้คนทั้งเอเชียหัวเราะจนท้องแข็ง แต่รู้ไหมว่าเบื้องหลังเสียงฮา ผู้ชายคนนี้คือคนที่ถูกกล่าวหาว่าหักอกนางเอกดังมาแล้ว เก้า คน แถมยังโดนฟ้องร้องจนเกือบหมดตัว วันนี้เราจะมาแฉ เอ้ย มาเจาะลึกชีวิตของอาซิงกันว่า ตกลงเขาคืออัจฉริยะ หรือคนเห็นแก่ตัวกันแน่ อาซิง โจซิงฉือ เด็กบ้านแตกผู้ฝันอยากเป็นบรูซลีคนต่อไป ที วี บี โรงเรียนสุดโหดที่ตอนแรกไม่รับ แต่สุดท้ายก็เป็นที่ปั้นฝีมือ อู่ม่วงตะ คู่หาในตำนานแบทแมนกับโรบินแห่งวงการหนังฮ่องกง เหล่านางเอกซิงเกิลส์เหมือนกับนักแสดงในหนังชีวิตรักของอาซิง ที่ถ้าใครเล่นนอกบทก็โดนตัดจบ เส้นทางอาชีพ ชีวิตแม่งเหมือนพยายามจะเป็นบรูซลี แต่ดันสะดุดขาตัวเองล้มท่าฮาฮาจนกลายเป็นชาลีแชปลินแทนซะงั้น ความรัก ชีวิตรักของเขาเหมือนกองถ่ายหนังที่มีโจซิงฉือเป็นผู้กำกับ ถ้าเธอไม่เล่นตามบทที่เขาวางไว้ ก็เตรียมตัวโดนสั่งคัด เรื่องมันเริ่มจากเด็กชายชื่ออาซิงที่บ้านโคตรจน พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เจ็ดขวบ วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่ฝันว่ากูจะเป็นบรูซลีให้ได้ พอโตขึ้นก็วิ่งไปสมัครเป็นดาราที่ ที วี บี แต่โดนไล่ตะเพิดออกมา บอกว่าหน้าตาแบบมึงไม่ผ่าน แต่อาซิงไม่ยอมแพ้กลับไปสมัครเป็นนักเรียนการแสดงแทนซะเลย คราวนี้ติด แต่ก็ต้องเป็นแค่ตัวประกอบอดทนอยู่นานหลายปี เป็นทหารเลวโดนยิงตายในฉากเดียว เป็นพิธีกรรายการเด็กคู่กับเหลียงเฉาเว่ย ที่ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักทั้งคู่ จนกระทั่งฟ้ามีตา เขาได้เล่นบทสมทบในซีรีส์ค่าของคนปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด บอกเลยว่าบทส่งมาก เล่นดีจนไปเตะตาผู้ใหญ่ในช่อง เลยโดนจับมาเป็นพระเอกเต็มตัวในเรื่องจอมยุทธผงาดพล้า ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ทีนี้แหละดังเปี้ยง
แต่เวทีซีรีส์มันเล็กไปสำหรับเขา อาซิงกระโดดมาเล่นหนังใหญ่ แต่ช่วงแรก ๆ ก็ยังรับบทซีเรียสตายห่าเหมือนเดิม จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนังเรื่องคนตัดเซียนออกฉาย บูม หนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ดัง แต่มันระเบิด มันสร้างปรากฏการณ์ตลกโจซิงฉือที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ และยังให้กำเนิดคู่หูในตำนาน โจซิงฉือ อูม่องตะ ที่ออกมาเมื่อไหร่ โรงหนังแตกเมื่อนั้น ทีนี้แหละคือยุคทองของจริง อาซิงกลายเป็นเครื่องจักรผลิตหนังพันล้าน แต่ยิ่งดัง เรื่องรักๆใคร่ๆก็ยิ่งฉาว เริ่มจากรักแรก หลอหุยเจียนที่เจอกันในกองถ่าย คบกัน สาม ปีก็เลิก เพราะทนความเผด็จการของพี่แก่ไม่ไหว ต่อด้วยจูอินนางเอกคู่ขวัญที่รักกันหวานชื่น แต่สุดท้ายก็จบแบบเจ็บๆ เพราะมีข่าวว่าอาซิงแอบไปกิ๊กกับม่อเหวินเว่ยในกองถ่ายไซอิ๋ว ยังไม่พอยังมี list นางเอกในสังกัดหรือซิงเกิลอีกเป็นพรวน ทั้งจางเมียน จางป๋อจือ แต่ที่พีคสุดคือหวงเซิงอีจากคนเล็กหมัดเทวดา ที่ทะเลาะกันจนฟ้องร้องบ้านแตก เพราะเธอแอบไปถ่ายแบบเซ็กซี่ แต่ที่ซวยที่สุดในชีวิตรักของเขาคือยูเหวินเฟิง แฟนสาวนอกวงการที่คบกันนานถึง สิบสาม ปี พอเลิกกันปุ๊บ ฝ่ายหญิงฟ้องเรียกเงิน เจ็ดสิบ ล้านเหรียญข้อหาเบี้ยวค่าคอมมิชชั่น ถึงอาซิงจะชนะคดี แต่ก็เสียผู้เสียคนไปเยอะ เหมือนมรสุมชีวิตจะยังไม่จบ คู่หูอย่างอู่ม่องตะ ก็แยกทางกันเดินแบบงงๆ หลังเรื่อง นักเตะเซี่ยวลิมยี่ สองพันหนึ่ง เหมือนแบทแมนเลิกกับโรบินโดยไม่บอกเหตุผล แล้วก็ไม่ได้ร่วมงานกันอีกเลย จนน้าตะเสียชีวิต อาซิงเริ่มเบื่อการแสดงหน้ากล้อง หันไปเอาดีด้านกำกับแทน ก็ทำออกมาได้โคตรดีอย่าง The Mermaid ที่ทำเงินถล่มทลาย แต่พอมาถึง The New King of Comedy สองพันสิบเก้า หนังแม่งเจ๊งไม่เป็นท่า ขาดทุนยับจนมีข่าวว่าเขาต้องเอาคฤหาสน์สุดหรูไปจำนอง และแล้วชายที่เคยทำเงินเป็นพันพันล้าน ชายที่ทำให้คนทั้งทวีปหัวเราะ กลับต้องมาเจอกับวิกฤตการเงิน โดนฟ้องร้อง และสุดท้ายก็ไม่เหลือใครข้างกาย ไม่ว่าจะเป็นคู่หูที่รู้ใจที่สุด หรือบรรดาคนรักที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่า สุดท้ายแล้ว ชายคนที่ทำให้คนทั้งโลกหัวเราะได้ อาจจะเป็นคนที่ไม่มีความสุขที่สุดในชีวิตของตัวเองก็ได้ และคุณล่ะ คิดว่าโจซิงฉือ คืออัจฉริยะที่โลกลืมไม่ลง หรือเป็นแค่คนเหงาๆคนหนึ่งที่ถูกความสำเร็จกลืนกินกันแน่